ในความเป็นไทยครับเรามีรากเหง้าทางวัฒนธรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดง ศิลปะการจัดดอกไม้หรือการทำงานประดิษฐ์ต่างๆ เราเชื่อว่ามีครูที่คอยสั่งสอนเรามาจนสามารถทำให้เราเนี่ยทำงานศิลปะต่างๆได้เป็นอย่างดี การไหว้ครูเป็นการแสดงความกตัญญูของศิษย์ที่มีต่อครู ซึ่งถือว่าเป็นความกตัญญูที่แสดงออกถึงความเป็นไทยดึงจิตสำนึกของพวกเราออกมาให้เห็นถึงความกตัญญูที่ทรงคุณค่า การทำงานไหว้ครูครับเราจะเริ่มตั้งแต่การเลือกวันที่ดีครับการเลือกฤกษ์ที่ดีที่จะมาทำงานไหว้ครู งานคหกรรมเหล่านี้ครับเป็นการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ซึ่งจะต้องเลือกจากวัสดุธรรมชาติที่มีความเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบตองการทำบายศรีต่างๆการร้อยพวงมาลัยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผสมผสานกันออกมาจากธรรมชาติเพื่อใช้ในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เรานำมาบูชาครูในพิธีไหว้ครูครับ เราจะเห็นว่าชื่ออันเป็นมงคลของขนมต่างๆหรือแม้แต่การจัดเครื่องคาวเครื่องหวานเครื่องสุกเครื่องดิบเราทำในสิ่งที่เป็นมงคลอาหารที่เป็นมงคลและวัตถุดิบที่นำมาใช้มีความเป็นมงคล ก็จะส่งผลที่ดีกับคนที่ทำครับแล้วก็คนที่ทานหลังจากพิธีไหว้ครูเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าได้รับความเป็นมงคลจากความตั้งใจของคนทำนั้นด้วยครับ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สำหรับการฝึกฝนทางด้านนาฏศิลป์ไทยครับเราจะเริ่มตั้งแต่การฝึกซ้อมความพร้อมของร่างกายคุณครูจะสอนให้รู้จักการจัดระเบียบร่างกายการยิ้มการเดินหรือการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายเพื่อให้เกิดความสง่างาม การฝึกทักษะการแสดงโขนหรือนาฏศิลป์นั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ครูจะเหมือนกระจกที่คอยส่องให้ศิษย์มีความงดงามในการแสดงออกไม่ว่าจะกิริยาใดก็ตามในการแสดงซึ่งทำให้เห็นว่านี่คือความห่วงใยนี่คือความใส่ใจและเป็นการส่งต่อครับระหว่างครูกับศิษย์ที่ดีที่สุดครับ เมื่อครูจับท่ารำแล้วสามารถรำเพลงช้าเพลงเร็วได้ คุณครูก็จะเริ่มทำการต่อท่ารำในท่าที่ยากขึ้น หรือที่เรียกว่าเพลงหน้าพาทย์ พอเวลาที่เราสามารถต่อเพลงหน้าพาทย์ได้จบแล้วนะครับ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นคือการครอบครู และเมื่อเราประสบความสำเร็จในการแสดงเราสามารถต่อท่ารำนี้ให้คนอื่นได้ โดยที่จะต้องผ่านพิธีรับมอบ ซึ่งเป็นการรับมอบอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้ เพื่อใช้ในการแสดง เพื่อใช้ในการทำมาหากิน ให้ตระหนักเสมอว่าเราคือครูที่สอนคนอื่นได้แล้ว เราจะนำความดีนี้ไปสอนต่อ ให้คนได้รู้จักการแสดงที่งดงาม และให้คนเชื่อมั่นในการทำความดีต่อไปครับ การครอบครูนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีการครอบครูด้วยกันสามเศียร นั่นคือเศียรพ่อแก่ เศียรพระพิราบ แล้วก็เศียรโนรา การครอบลงไปให้ศิษย์รู้เสมอว่าควรทำแต่ในสิ่งที่ดี นำศิลปะไปใช้ในทางที่ดีเท่านั้น
พิราบพิโรธราย เพลิง
พอหลังจากครอบครูเสร็จแล้วจะมีการรำเพลงช้าเพลงเร็วให้ครูผู้ประกอบพิธีได้ดู เพื่อที่จะทำได้เห็นว่าศิษย์สามารถแสดงท่ารำนั้นได้อย่างงดงาม โดยผ่านตาของครูในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ดูกันแล้วครับ งานไหว้ครูเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะวัฒนธรรมและความเชื่อเข้าด้วยกัน เป็นการใช้พิธีทางสงฆ์ซึ่งเป็นพิธีทางศาสนาพุทธ ผสมกับพิธีทางศาสนาพราหมณ์ และการร่ายรำจะต้องมีการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน เพื่อใช้ในการประกอบการไหว้ครู ศิลปะความเป็นไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนาฏศิลป์หรืองานคหกรรม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะสอนให้คนทำรู้จักความอดทนเป็นเบื้องต้น ใส่ความตั้งใจครับ และมองว่าสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่สวยงาม เราต้องการจะสื่อสารให้คนได้เห็นว่าฉันสามารถสร้างสิ่งต่างๆให้โลกใบนี้มีความสุขได้ ให้คนที่ได้รับชมมีความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะหรือแม้แต่ความจำเริญใจของคนที่ได้เห็นก็จะส่งกลับมาถึงคนที่แสดงครับให้เรามีความรู้สึกว่ามีกำลังใจในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปครับ เราเชื่อว่าความดีจะช่วยรักษาคนที่คิดดีเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ศิลปะการแสดงเหล่านี้ในทางที่ดีเท่านั้น เป็นสิ่งที่นาฏศิลป์ไทยได้สอนให้คนตระหนักในการทำความดี แล้วทำให้เราเนี่ยได้สืบสานงานไทยๆต่อไปให้คนรุ่นหลังได้เห็นกันครับ